สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเนาะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดเนาะ จะมีแนวทางฮานอยแยกให้นะคะ เป็นตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูดเม็ดเดียว แล้วก็สีฮานอยเย็น แล้วก็ฮานอยรวม นี่คือฮานอยรวมนี่ก็สมชื่อเลยนะคะ ก็คือใครอยากไปสูตรรวมก็ไปได้เลยนะคะ ฮานอยรวมนะคะ ก็คือเล่นได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ฮานอยเช้าไปนะคะ ฮานอยเช้า ฮานอยอาเซียน ฮานอยทีวี ฮานอยโทรทัศน์ เอาไปเล่นได้เลยนะคะ คือสูตรตัวนั้นคือสูตรฮานอยรวมนะคะ เล่นได้ตั้งแต่เช้ายันเย็น ใครที่ยังไม่มีแนวทางฮานอยอาจจะแบบว่าฮานอยตอนกลางวันนะคะ ฮานอยมินโฮ ฮานอยท้องถิ่นนะคะ ฮานอยเอียงก็ว่าไปค่ะ เอาลองเอาไปพิจารณาดู อันนั้นสูตรฮานอยรวมนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ จนถึงเย็นเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนตัวแอดนอยเย็นแอดจะไปสูตรนี้นะคะ สูตรฮานอยตอนเย็นนะคะ สีฮานอยตอนเย็นไม่งงเนาะ งงไหมคะ ใครงงแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังเนาะ เม็ดเดียวนะคะ วันนี้เข้าปกติเข้า วี ไอ พี เข้ากาชาดนะคะ เม็ดเดียวนี่หกนะคะ สี่ห้าหก วันนี้ถือว่าเดินดีเลยนะคะ สี่ห้าหก เนาะ แอดเจาะเข้านะคะ แอดเจาะเข้า ห้าหนึ่ง นะคะ เจาะเข้า เก้าหนึ่ง แล้วก็เจาะเข้า หกเก้า นะคะ โห สามหน่อยเลยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ตารางปังมากเลยนะคะ ตารางเข้านะคะ วันนี้ตารางสีน้อยเย็นของเรานะคะ เข้า ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ เข้า ศูนย์สองสี่ นะคะ เข้า หนึ่งห้า เข้า สองสี่ เข้า หกเก้า เข้า หกสอง นะคะ เข้า หกสอง เข้า เก้าหนึ่ง นะคะ น่าเสียดายที่จับไม่ได้ แอดมี สี่ศูนย์หนึ่ง มันมา ห้าศูนย์หนึ่ง เนาะ มี สี่ห้าหนึ่ง เนาะ โอ้ นี่มี ห้าหนึ่ง ตั้งเยอะนะคะ โอ้ ไม่มี ศูนย์ห้าหนึ่ง จับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ ศูนย์สี่หนึ่ง มันมา ศูนย์สี่สอง เออ เอาเข้าไปซุยเถอะวะ เอาขอยกับซุยคือกันเลย อันนี้เป็นสูตรจับสามตัวของแอดนะคะ ใครที่ อันนี้ก็ส่วนมากจะวินกันเอาเนาะ วินกันเอา วันนี้ก็แตกไปสองตัวเลยนะคะ ถือว่าตารางก็ปังนะคะ ช่วงนี้แอดเจาะเข้าดีอยู่นะคะ เจาะเข้าดี เอามาดูสูตรฮานอยรวมนะคะ สูตรฮานอยรวมแล้วก็ เอ่อ ฮานอยแยกเนาะ อันนี้ เอฟ ซี ช่องแอดก็จะมีเล่นตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ พักกินเขากินน้ำกันในเด้อ นอยกิจหลุดนะคะ นอยพิเศษหลุดนะคะ นอยปกติ หนึ่งหก นะคะ เป็นประวัติศาสตร์มากเข้าไปที่ หก นะคะ นอย วี ไอ พี เข้าไปที่ เก้า นะคะ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์มากนะคะ ฮานอยพัฒนาหลุดค่ะ อุ้ย นอยกาชาดเข้าไปที่ เก้า นะคะ นอยสามัคคีหลุด นอยพัฒนาหลุดนะคะ มาดูเลยนะคะ นี่แตกสามตัว เจ็ดเก้าหนึ่ง เอ้ย เจ็ดเก้าหนึ่ง แตก เฮ้ย แตกสามตัว ไผไปตารางนี่เลิศเลยค่ะนี่ แตกสามตัวเลยนะคะนี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะเอ้ยนี่เก้าหนึ่งสองหกสองเก้าเนาะ โอ้ดีใจด้วยนะคะไปสูตรไหนกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะทุกแนวทางนะคะเน้นย้ำมีเข้ามีหลุดเอาไปพิจารณากันดูใครชอบน้อยตัวน้อยชุดไปสูตรล้านได้เลยนะคะสูตรล้านนี่จะให้วิ่งรูดแค่เม็ดเดียวนะคะแล้วก็เน้นให้แค่สี่คู่เนาะสูตรหลักหนึ่งเอ้ยสูตรหลักสองสูตรรองสองนะคะส่วนสูตรแอดนี่มีให้ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะเช้ายันค่ำก็เลือกกันเอาค่ะดูกันเอานะคะ เลือกเอาดูเอาว่า จะหมานจะเฮงจะปังอันไหนนะคะดวงถูกโฉลกกับของใครนะคะถูกกับของแอดหรือว่าถูกกับของร้านนะคะจัดเต็มได้เลยค่ะทุกคนแต่จะเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องนึงนะคะแล้วก็จะมีสูตรเล่นทั้งวันให้สูตรเล่นทั้งวันนี่ก็นั่นแหละค่ะเอาไปจัดได้เลยหมานเฮงปังกันไม่น้อนะคะ แอดหยุดพักนะคะหยุดพักได้วันนี้วันที่สามแล้วนะคะฮานอย ขออนุญาตหยุดพักค่ะ เดี๋ยวรอให้ สักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะไก่เศร้าแล้วเดี๋ยวคอยสิไปลงสนามนะคะไปลงสนามไปลุยนะคะ ช่วงเป็นเมนแอดจะพักเล่นหวยนะคะเล่นพักแค่หวยฮานอยนี่แหละค่ะพักแค่หวยฮานอยเนาะ เอาลืมนึกว่าตัวเองไปหน้าใหม่แล้วนะคะ เอามาดูนะคะมาดูสูตรนี้นะนี่นะคะ เอานี่นะคะให้ดูอันนี้ก่อนเนาะสูตรฮานอยแยกนะคะนอยกิจให้ไปที่เจ็ดสิบนอยพิเศษให้ไปที่เจ็ดสิบห้านอยปกติให้ไปที่เก้าหกเก้านะคะนอย วี ไอ พี ให้ไปที่แปดสี่นอยกาชาดให้ไปที่หกเก้านอยสามัคคีให้ไปที่หกเก้านอยพัฒนาให้ไปที่สองห้านะคะฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมของวันที่สี่นะคะสี่ห้าหกนะคะยังอยู่ที่สี่ห้าหก สี่สี่ สี่สาม สี่สอง ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง หกสี่ หกสาม หกสองก็กลับหัวกันเอานะคะตัวนี้เป็นตารางของฮานอยรวมนะคะก็คือสี่หกเก้าสามสองหนึ่งเอ้ย เออถูกต้องสี่หกเก้าสามห้าสองหนึ่งนะคะสี่ห้าหก สี่ห้าสี่ สี่สามหก สี่สามสี่ สองห้าหก สองห้าสี่ สองสามหก สองสามสี่นะคะนี่คือ เอ่อจับแปดคู่แปดชุดเนาะในตารางแอดจับให้นะคะ เป็นสูตรนี่ค่ะฮานอยรวมก็ลองพิจารณาดูอันนี้เล่นได้ตั้งเช้าเลยนะคะนี่สี่สี่แปดนะคะเป็นเลขทูบเนาะแอดก็แปลงออกมานะคะแล้วก็สองสามสี่นี่ก็คือเลขทูบหวยไทยที่จุดเนาะสองสามสี่นะคะ มาดูสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรฮานอยเย็นนะคะสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรฮานอยเย็นของเราเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งนะคะโอ้หนึ่งสีมาแล้วมืออื่นเม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งนะคะสีนอยเย็นนะคะฮานอยตอนเย็นนะคะก็คือ นอยกาชาดนอยปกนอย วี ไอ พี นอยพิเศษนอยกิจนอยสานอยพัฒนานั่นแหละค่ะที่จริงมันก็มีเจ็ดนอยนู่นเนาะแต่บางท่านก็โบไว้ดอกค่ะส่วนมากก็จะพี่ปก วี ไอ พี กันนะคะส่วนมากจะไปแค่สามนอยนี้เนาะ เก้าแปด นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เนาะตัวเด่นนะคะพรุ่งนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวเจาะเลยก็ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นี่เป็นตัวเจาะของฮานอยตอนเย็นนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางแอดให้ไปที่ เก้าหกแปดหนึ่ง นะคะ เก้าหกแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า นะคะ เก้าหกแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์แปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์แปด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดแปด ตัวนี้ไม่ต้องกลับหัวยากนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลับหัวยุ่งยากเลยนะคะ เพราะว่าแอดกลับหัวให้แล้วนะคะ กลับหัวฟึบฟับฟึบฟับให้แล้วนะคะ เพราะว่าในตารางมันกลับให้เองเลยนะคะ ในหกกับเก้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง มันก็กลับหัว หกศูนย์หนึ่ง ให้เลยนะคะ นี่สบายเลยนะคะ แปดคู่แปดชุดก็ประหยัดไปอีก ก็ขอให้เข้าค่ะ ขอให้เข้านะคะ พรุ่งนี้ขอให้ตารางเข้าเลยนะคะ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ส่วนมากจะไปกันฮานอยตอนนี้เนาะ บางท่านก็ชอบเล่นฮานอยไม่ชอบเล่นลาวพัฒนา บางท่านก็ชอบเล่นลาวพัฒนาไม่ชอบฮานอย ลาวพัฒนานี่เป็นหวยที่น่ากลัวอยู่เด้ไผว่าบ่เป็นตาย้านเอ็นแล้วว่าเป็นตาย้านฮานอยก็เป็นตาย้านสรุปแล้วเป็นตาย้านทุกหวยค่ะ <laughs> สรุปแล้วบ่เป็นตาหลินทุกหวย นอนนอนเศร้าเศร้าปติ เอาพิจารณากันดูค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เฮ้ยหรือมันจะมาเรียงบ่ เก้าศูนย์หนึ่ง ของเรามีอยู่ เออ มันออกหามออกเบิ้ลเนาะช่วงนี้นะคะ ออกซ้ำตัวเดิมๆนะคะ ช่วงนี้ออกซ้ำตัวเดิมๆหวยวนนะคะ หวยวนพรุ่งนี้ก็วันอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ก็วันพุธบ่ วันจันทร์วันอังคารนะคะ เอาพิจารณากันมึง พุละ อาทิตย์หน้าพุละแอดจังสีลงสนามช่วงนี้แอดพักค่ะ พักฮานอยนะคะ ช่วงนี้โอ้เสียดายมากเลย ถ้าไปนี่มานมากเลยนะคะฮานอย ไป โอ้เสียดายอยู่ค่ะ แต่ก็พักเมื่อยค่ะ เมื่อย เมื่อยซื่อๆนี่แหละพักซื่อๆว่ามีหยังค่ะ เมื่อยซื่อๆก็เลยพัก <laughs> เอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกแนวทางที่นำเสนอไปนะคะ เป็นแนวทางที่ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดถูกใจนี่คือเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆได้มองเห็นเลยนะคะ แล้วกดกระดิ่งนี่สำคัญเลยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่เราอ่ะเวลาแอดลงคลิปเราอ่ะมันจะได้แจ้งเตือนเรานะคะ อันนี้เราจะได้เห็นเองนะคะ นี่กดกระดิ่งนี่สำคัญเลยค่ะ แจ้งเตือนปุ๊บก็มาดูปั๊บโหลดทุกแนวทางนะคะ ที่นำเสนอไปมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเข้ามีหลุดพิจารณากันดูนะคะ เอาตัวที่ตัวเองชอบตัวที่ชนตัวเองตัวที่ถูกใจนะคะ ภาษาหวยไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ค่ะ สอบถามกันได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็บางท่านก็ไม่ได้รู้จริงๆนะคะ ก็สอบถามกันได้ แต่ส่วนมากแอดจะให้ให้ให้ไปดูใน Google นะคะ เพราะว่าจะได้อธิบายละเอียดละเอียดแบบละเอียดยิบเลยนะคะ จะได้อธิบายละเอียดยิบเลย เอาขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ให้ทุกแนวทางที่นำเสนอนะคะ เป็นแนวทางที่ดีแนวทางที่หมานแนวทางที่เฮงแนวทางที่ปังนะคะ สวัสดีค่ะ